ก็คือชอบนะคะ ส่วนตัวเรื่องนี้ดูเพลินมาก ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นหนังที่ เขาเรียกอะไรอะแบ่งแยกเพศหรืออะไรเลย เพราะว่าจากเนื้อจากเขาเรียกว่าชื่อเรื่องมันก็น่าดูแล้วอะ แบบพอรักมันซับซ้อนอย่างเงี้ยนะคะ จริง ๆ ตอนแรกอะก็นึกว่าเขาตั้งใจ แต่ มันจะมีฉากที่อยู่ทะเลอะแล้วมันวายออกมา จริงๆจริง ๆ ตรงนั้นก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเหมือนเขาจะสื่ออะไร แต่ว่าไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นมากกว่า เราโฟกัสที่ ตัว เขาเรียกว่าอะไรวะตัวคอนเทนต์หรือความรู้สึก หรือพวกเสียงจริงๆเสียงมีผลมากกว่า เพราะรักมันซับซ้อนของทางผู้กำกับพี่ Aam Anusorn ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆ เพราะว่าอันนี้เป็นการตีแผ่สังคมในเชิงถึงความเป็นจริงด้วยหลาย ๆ อย่าง รวมไปถึงชอบ quote ของพี่อาร์มคำนี้ที่พูดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคือไม่มีใคร อยากเป็นคนไม่ดีหรอกค่ะ ความรักมันไม่ได้ซับซ้อนคนเราต่างหากที่ซับซ้อน
ผู้กำกับเนี่ยก็มีการเขียนบทหรือดำเนินเรื่องนะครับเหมือนเป็นการตีแผ่วงการบันเทิงนะครับ ก็รู้สึกว่าดีมากๆ แล้วก็ชื่นชอบมากๆ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยยังไม่เคยมีที่ไหนแบบตีแผ่แบบนี้เลยนะครับผมก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับในมุมมองส่วนตัว ผมมองว่ายังถ้าเป็นในส่วนของทางผู้จัดอื่นเนี่ยหรือผู้กำกับอื่นนะก็ยังไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยเห็นที่มีแบบ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะรู้สึกหนักหน่วงมากๆก็ในฉากที่ เล่นกันบอกว่าถ้าคนเราเนี่ยถ้ารักกันมีอะไรเนี่ยเป็นไปได้ควรบอกกันเลย ก็อย่าควรปล่อยเวลาให้มันเนิ่นนานนะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีก็เหมือนเป็นการ กระชับความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็ถ้าเรารักใครชื่นชอบใครในมุมมองของในส่วนของความรักเนี่ยความรักเราเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่เสมอ ก็เป็นไปได้ถ้าใครรักใครชอบใครก็ควรไปสารภาพกันดีกว่าครับผมเพราะรักมันซับซ้อนเนี่ยพี่อาร์มเนี่ยมีความตั้งใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยดีมากเลยเป็นการตีแผ่ คนในวงการบันเทิงด้วยนะครับ หรือผู้ที่มีอำนาจ ซึ่งอาจจะเป็นการระมัดระวังถ้ามองไปในการเตือนสตินะครับ ก็เตือนสติกับเด็กในเจนใหม่ ๆ ด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องความรักเนี่ยก็จะมีความรักที่หลากหลาย ซึ่งใครชื่นชอบในส่วนตรงนี้ก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านครับมาดูครับเพราะรักมันซับซ้อนที่ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูหนังแนวนี้เท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกของเฟิร์นเลยค่ะ การมีอำนาจหรืออิทธิพลอ่ะมันสามารถแบบทำให้เราไม่กล้าพูดความจริงหลาย ๆ อย่างได้อะค่ะ มาดูเรื่องนี้กันเยอะ ๆ นะคะ ผู้กำกับตั้งใจทำมากเลยค่ะ แล้วก็ตัวละครให้แง่คิดในเรื่องของแบบชีวิตจริงด้วยอะค่ะ
อันนี้เจมส์ผู้กำกับซีรีส์ใหม่ของเรา
ครับ
ผมชื่ออิกนะครับ
บาสรู้จัก Love at the First Sight ป่ะ แบบถ้าแกเจอใครแล้วหัวใจเต้นแรงอ่ะนั่นแปลว่า แกโดนทฤษฎีรักแรกพบอะเล่นงานอยู่
ผม ตื่นเต้นจนหัวใจมันหลั่งสารความรักออกมาเต็มไปหมดเลยอะ
ได้ดิ จะมาเสียเวลากับการที่จะรักใครสักคนทำไม
กูกับเจมส์ รักกันนะ
รักเธอ ไม่เป็นไรก็มารักเธอ